How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
สวัสดีครับ เมื่อเราพูดถึง คุณภาพของผู้เรียนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง มองภาพใหญ่เชิงระบบให้ออกก่อน ตั้งแต่ระดับหลักสูตรลงไป ก่อนที่จะนำไปสู่ การขยายส่วนย่อยนะครับ ถ้ากลับมาดูแผนภาพสำคัญนะครับ ที่จะ นำไปสู่ผลสำเร็จได้ ถ้าดูจากไดอะแกรมนี้จะเห็นได้ว่า เป้าหมายของการเรียนรู้นั้นก็คือตัวมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด นะฮะ จากนั้น จะไปเชื่อมโยงกับมิติและความเข้มข้นของระดับคุณภาพ นะซึ่งจะต้องคลี่ออกมากำหนดเป็นเป้าหมายว่าเราอยากให้เด็ก เรียนรู้แล้วเด็กรู้อะไร ทำอะไรเป็น นะครับแสดงออกได้อย่างไรนะอันนี้คือ เป้าหมายนะก่อนที่จะดำเนินการ จากนั้นในหลักสูตรเนี่ยได้กำหนดมิติอื่นๆเข้ามาอีก เช่น มิติของเนื้อหาสาระการเรียนรู้ นะครับว่าเด็กจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง นะครับนี่คือเป็นมิติหนึ่งที่เราเรียกว่า หนังสือเรียน หรือแบบเรียนนั่นเอง มิติถัดไปอีกนะครับก็คือ เรียนอย่างไร จะเอาเนื้อหาหรือหนังสือเรียนเนี่ยไปเรียนอย่างไร มิตินี้เองที่เป็นมิติที่สำคัญ นะที่หลักสูตรและมาตรฐานมันกำหนดไว้เลยว่าต้องเอาเนื้อหาเนี่ยไปออกแบบนะตามแนว backward design นะครับ โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบที่เรียกว่า GPAS 5 Step นะครับเพื่อออกมาให้เป็นวิธีเรียนรู้ วิธีเรียนรู้นี้แหละครับ ที่ออกแบบแล้วเนี่ยเรียกว่ากิจกรรมการเรียนรู้